สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ 2 ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 15 เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไป1-2 โดยที่เกมนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์นำไปก่อน 1-0 ด้วยนะ จากจูดเบลลิงแฮมยิงเข้าไปนาทีที่ 15 แต่ว่าสุดท้ายแล้วซิตี้ครับโหดจริงฮะก็มายิงแซง 2 ลูกรวดในครึ่งหลังอย่าง ริยาดมาเลสครับยิงจุดโทษเข้าไปนาทีที่ 55 แล้วก็ฟิลโฟเดนมายิงประตูชัยในนาทีที่ 75 ฮะทำให้สกอร์รวม 2 นัดเนี่ยแมนซิตี้ชนะดอร์ทมุนด์ไป 4-2 ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งหงแดงลิเวอร์พูลครับก็เปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดไป 0-0 ฮะทำให้สกอร์รวม 2 นัดเนี่ยมาดริดชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์รวม 3-1 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปอีก 1 ทีม นั่นก็เลยทำให้ในรอบรองชนะเลิศครับมีออกมาดังนี้นะปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะพบกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แล้วก็เรอัลมาดริดจะเจอกับทางสิงห์บลูเชลซีนะโดยที่รอบรองชนะเลิศเนี่ยจะเตะเลกแรกครับประมาณวันที่ 27 แล้วก็ 28 เมษายนฮะแล้วก็เลกที่ 2 เตะช่วงวันที่ 4 แล้วก็ 5 พฤษภาคมนั่นเองครับโอ้โหต้องบอกว่าสนุกแน่นอนครับงานนี้คิดว่าใครจะได้แชมป์ก็ลองทายกันเล่นๆได้เลย